สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพลอยนะคะ พี่ชื่อพี่หวายนะ พี่ชื่อพี่แสงค่ะ พี่ชื่อพี่อายนะคะ
พี่ชื่อพี่บุ๋มบิ๋มนะ
วันนี้นะคะพวกพี่จะมาสอนเรื่องอะไรเอ่ย
แม่กบมาตราตัวสะกด
มุมิมยีราคาโร นะโมคาโรคำว่ารักโลกแม่กบพวกเรา
จำอะไรได้บ้างในเพลงโอเคได้ได้คิดว่ามาตราแม่กบนี่มันหมายถึงอะไร มีตัวอะไรบ้างมาตราแม่กบ
แม่กบมี
มีอะไรบ้างมีอามีใบไม้หนึ่งละ
ต้องตอบพอสำเภา
อ๋ออ่ะ
ปอปลาครับ
อ่ะถูกต้อง
ขอพึ่งครับ พอปลาครับ
โอเคอ่ะโอเคอ่ะปรบมือ โอเค น้องตอบถูกอะแต่พี่เห็นรูปแรกพี่คิดว่า อ่ะยีราฟสะกดด้วยตัวอะไร เฮ้
ไม่ไหนไม่เตอร์
เอาใหม่
กบมีพยาน
ที่มีเสียงมีเสียงบอกเป็นเสียงตัวสะกดอาจมีรูป วรรณยุกต์หรือไม่มีก็ได้หรือบางคำอาจมีตัว
การันด้วยก็ได้อ่ะอย่างเช่นคำว่า
ทุก
ซุบซิบอ่ะตัวไหนคือมาตราเอ้ยตัวตัวแม่กบ
ใบไม้ครับ
อ่าถูกต้อง
ตัวเอียงมาต่อ
อ่ะอย่างคำนี้
พอตัด
โทรศัพท์
พอปลาครับพอปลาครับ
ถูกต้องคำนี้
ใบไม้ครับ
อันนี้
ใบไม้ครับพอพานครับพอพานครับใบไม้ครับ
บอใบไม้ปอปลาบอใบไม้
อันนี้อะไร
ตอนนี้ครับเอ้ยไม่ใช่
โอเค อันนี้ อ่า
เรียกกุลา
สอง
แกะเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
แกะเลยใช่ไหมครับ
แกะเลยครับอันแรกซองข้างหลังนะซองข้างหลัง
ไม่รู้จะ
มีคำอะไรบ้าง
แป๊บพี่หนูจำออกมาก่อนเลยไม่ค่อยยืมแป๊บนึงได้ไหมมันจะมีคำว่าเสริมอยู่อะจำได้นะ
สิบเก้าพี่จะอันนี้แล้วนะ
พี่สอนกี่โมงอะ
เก้าโมงสิบสี่แล้วห้านาทีทุกคนไหนโอเค
เสร็จแล้วไปเลยไปไปเลย
ไหน
พี่คะผมเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
เย้
โอเคโอเคเร็ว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 อ่า
เรียงไปหน่อย
ไปเลยอ่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
อันนี้อันนี้ของเราอันนี้ของเรา
ถูกเหรอ
ถูก
ถูก
เอาเร็วเร็วอันนี้ถูกแล้ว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 
ช่วยกันช่วยกัน
ไมโครเวฟ
โอ้ยตีตี
เฮ้ยเอาขี้เล็บขี้เล็บเอา
พี่จะบอกทำไมอ่ะ
โอเคไม่จะไม่บอกเอาไหนเอาไหนเอาไหน
ไปไปไป
ไม่ไม่ถูกไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกนี่หนึ่งสองสาม
พี่ดูอยู่ดีก็วันนี้
ไหนไหนไหนเร็ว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 ถูกไหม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 
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนถูกไหมถูกไหม
ช่วยเพื่อนด้วย
อันไหนเป็ดเป็ดอยู่ไหน
ช่วยเพื่อนเร็ว
เออใช่
เฮ้ยเป็ดบ้าบ้าบ้า
อันไหน
เป็ด
เออ
ประกอบกระเจี๊ยบขี้เหร่ด่านนี้
ที่อะไรนะที่อะไรนะ คาฮูทจะเป็นหน้าตาโปรแกรมแบบนี้อ่าเดี๋ยวน้องๆโตไปน้องๆก็จะได้เล่นเองโอเคไหม
นะคะเฉยๆนะคะ
นั่งได้นะ
เราจะไม่บอกคำตอบเพื่อนนะ
นะ
เราจะไม่บอก
พี่นั่งด้วยดีกว่าเอ๊ะมา
ไม่ต้อง
ใส่ชื่อบอกเพื่อนนะคะ
พี่อะไรอ่ะไหนขอไม่จิ้มไหมคะ
พี่เป็นคนคิดอะไรเนี่ย
ใช่ไหม
กี่ตัวดีกี่ตัว
อ่า
ตอบตามสีเลย
ตอบตามสีเลยตามถูกหมดเลย
ต่อไป
ต่อไปหนึ่งแปดศูนย์สามสองห้าใส่ชื่อใส่ชื่อ
ชื่อเราเร็ว
ชื่อ
ของหนูนะ
ค่อยค่อยค่อยๆใส่ไม่ต้องรีบอันเนี้ย
ช่วยกันอ่านช่วยกันตอบนะคะ
อันนี้แหละพอได้อยู่
โอเคโอเคเตรียมตัวนะทุกคนนะรอบนี้ถูกอีกทีกดเลยกดเลยกดเลย
กด
กดกดกดเร็วกดเร็วกดสีแรก
สีแดงอ่ะ
จับจับจับด้วยกันจับด้วยกันมาหนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
จมูกกระต่าย มีแมลงตัวหนึ่งบินมาเกาะจมูกกระต่าย มันจึงปัด มันจึงปัด แมลงก็บินหนีไปอ่ะ
เกีย ยุ่งกับโป๊
สีไม่ได้เขียนอะไรเลย
น้องอายยิ้มหน่อย น้องปานยิ้มหน่อยเร็ว